สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันดาวิชาทางสุบุตรค่ะ
กับผมสุรัตน์โพธิประสาทครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก เพราะว่าเทศกาลออสการ์เพิ่งผ่านไปค่ะอาจารย์
อ๋อเทศกาลออสการ์ก็คือเทศกาลของหนังฮอลลีวูดหนังอเมริกันใช่ไหมครับที่เขามีการมอบรางวัลกันทุกปี
อ่า ใช่แล้วค่ะ อืมอาจารย์ชอบเรื่องไหนในเทศกาลหนังนี้ไหมคะ
ครับผม โอ้จริงๆก็มีก็ดูไปบางหลายเรื่องแล้วเหมือนกันนะถ้าที่ที่ดูแต่ที่ชอบจริงๆที่เรื่องที่ได้ดูด้วยแล้วชอบด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ Life of Pi อ่า
อ๋อตอนแรกเห็นชื่อหนังเรื่องนี้นึกว่าเป็นคณิตศาสตร์
อ่าใช่พายใช่ไหม
แต่จริงๆพระเอกชื่อพายเออนึกว่า สามจุดหนึ่งสี่ เอาไปคำนวณเสร็จสรรพแต่ปรากฏเป็นเรื่องที่โอ้โหมากกว่าเรื่องคณิตศาสตร์นะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ ใช่ ใช่ครับนะครับ
อาจารย์ชอบอะไรของเรื่องนี้คะ
จริงๆแล้ว เริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนที่มันมีหนังตัวอย่างออกมานะครับก็เราเห็นว่าในเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือกู้ชีพเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีคนอยู่นะเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีเสือเบงกอลอยู่เสือโคร่งเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีลิงอุรังอุตัง
มีม้าลาย
มีม้าลายใช่ไหมฮะ
อืม มา
แล้วก็มีไฮยีน่าอยู่ด้วยใช่ไหมครับซึ่งเราก็งงว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปอยู่ในเรือกู้ชีพลำเดียวกันได้ยังไง
ใช่ มันไปรวมตัวกันได้ยังไง
ใช่มันมายังไงเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือของเขาตอนนี้เป็นหนังสือใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ
แต่พอมาดูหนังจริงๆนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋อ มันมีปรัชญาหลายๆอย่างอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนว่าในขณะที่ช่วงแรกที่ตัวของพายเองเนี่ยนะครับเขามองว่าเสือโคร่งที่ชื่อว่าริชาร์ดพาร์เกอร์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนกับเป็นศัตรูของเขาเป็นสิ่งที่เขาพยายามจะกำจัดออกไปจากชีวิตแล้วรู้สึกเป็นสิ่งที่
อ่า
ไม่อยากให้มีนะครับ
อืม
แต่ในที่สุดพออยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันไปนะครับไอ้ความหวาดกลัวหรือความเป็นศัตรูกันเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา
กลายเป็นความผูกพันด้วยซ้ำ
เขาใช้คำว่า ชีวิตของเขาเนี่ยคงน่าเบื่อแล้วเขาคงตายไปแล้วถ้าไม่มีริชาร์ดพาร์เกอร์
อืม
อยู่แล้วทำให้เขารู้สึกเขาต้องระแวดระวังตัวเองตลอดเวลา
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความหมาย
จริงๆมันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาพบแต่ความทุกข์ที่โหมกระหน่ำจริงๆเหมือนอย่างที่เขาเจอพายุบนเรือ
ใช่
แต่เขาผ่านไปได้
คือมันทำให้เขารู้สึกต้อง alert ตลอดเวลาใช่แล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าของการมีชีวิตรอดเพราะต้องการเอาชนะอะไรบางอย่างเห็นไหมฮะ
อืม อืมค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสะท้อนถึงชีวิตของคนเราก็คือเหมือนกับว่าชีวิตคนเราเนี่ย อุปสรรคปัญหาต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันก็เป็นสีสันก็เป็นแง่มุมแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตเราขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า คนที่ชีวิตเรียบง่ายไม่มีอะไรเลยในที่สุดชีวิตก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อเหมือนกันนะลิชานะ
อืม ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นแง่มุมที่ดีของจากภาพยนตร์
อืม
นะฮะแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้จากภาพยนตร์เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ลิชามีภาพยนตร์แนวไหนครับที่ เราชอบเป็นพิเศษบ้าง
โห ถ้าตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ยชอบแนวสืบสวนสอบสวน แต่พอโตขึ้นเวลาเติบโตไปตามกาลเวลาพอแก่ขึ้นชอบหาแนวปรัชญาเหมือนกัน
อ่า
คือชอบดูแล้วได้อะไรจากหนัง อย่างเรื่องหนึ่งที่เป็นการ์ตูนเลย
เหรอ
เด็กๆคงดูการ์ตูนกันเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ชื่อ
ใช่
Rise of the Guardian
อ๋อ
เป็นเรื่องที่ทำให้เด็กฝ่าความกลัวและมีความกล้าที่จะลุกขึ้นสู้
อ๋อ
เป็นเรื่องที่ดูแล้วมีความหวังทำให้ทุกๆคนแม้แต่ผู้ใหญ่ที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามีความกล้าขึ้นมาในการใช้ชีวิต
งั้นลิชากำลังจะบอกว่าภาพยนตร์มันมีอิทธิพลต่อชีวิตเราพอสมควรนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราคงได้พูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วนะครับในตอนที่ชื่อว่ามองชีวิตผ่านแผ่นฟิล์มและแขกรับเชิญของเราในวันนี้น้ำในแก้วของเราเนี่ยนะครับเป็นผู้กำกับชื่อดังต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้กำกับชื่อดังของประเทศไทยนะครับซึ่งก็หนังของเขาก็ได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับโดยเฉพาะเรื่องของรายได้แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนไปทั่วโลกนะครับนั่นก็คือคุณปรัชญาปิ่นแก้วนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเราคงจะมีโอกาสได้ได้พบกับคุณปรัชญาปิ่นแก้วในช่วงต่อไปในช่วงเติมน้ำของรายการด้วยกันครับผม
ติดตามกันในช่วงเติมน้ำค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับในช่วงเติมน้ำในวันนี้นะครับน้ำในแก้วของเรานะครับเป็นผู้กำกับต้องบอกว่าเป็นระดับผู้กำกับพันล้านนะครับซึ่งผลงานหลายๆชิ้นของเขาเป็นที่รู้จักดีไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับรู้จักดีไปทั้งทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ผลงานชิ้นหนึ่งของเขาเองเนี่ยนะครับเคยติดอันดับ Box Office ของอเมริกาอันดับสี่มาแล้วนะครับวันนี้เรามาพบกับคุณปรัชญาปิ่นแก้วครับพี่ปัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปัดครับถ้าเราพูดถึงภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
นะครับภาพยนตร์มันมีความสำคัญกับชีวิตของเรายังไงครับพี่ปัด
ครับภาพยนตร์นี้ผมว่ามันเริ่มต้นมาจากเป็นเรียกว่าเป็น entertainment อย่างหนึ่ง
ครับ
เป็นสื่อบันเทิงบางคนมองว่าภาพยนตร์เนี่ยมันต้องทำหน้าที่อะไรบ้างมันต้องเป็นต้องเป็นหน้าที่คอยบอกสาระที่ดีแก่สังคมหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
หรือให้แค่ความบันเทิง
อืม
ผมเคยไปหาหาคำตอบมันฮะได้คำตอบว่ามันคือสื่อบันเทิง
ครับ อืม
มันคือสื่อบันเทิง
สื่อบันเทิง
มันเปรียบเสมือนผมชอบไปเปรียบเสมือนกับพวกสวนสนุกดิสนีย์แลนด์
อ๋อ
ไอ้ดรีมเวิลด์อะไรพวกเนี้ยคือการที่เราไปที่นั่นเราไปต้องการความสนุกใช่ไหมต้องการความบันเทิงอย่างเดียวเราไม่ได้ต้องการหาสาระอะไรทั้งสิ้น
ครับ อืม อืมอืมอืม
เราเสียเวลารอคิวเป็นครึ่งชั่วโมงได้เล่นแค่สิบนาทีเนี่ยทำไมทุกคนยังพร้อมเสียเงินแพงๆค่าตั๋ว
อืม ครับ
เราเราพร้อมจะจ่ายมัน
ครับ
ภาพยนตร์ก็เหมือนกันครับมันก็มีหลายเครื่องเล่นในสวนสนุกก็มีหลายประเภทภาพยนตร์ก็มีหลายประเภท
อืม อืม
แต่ว่า ภาพยนตร์เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะใส่สาระอะไรเข้าไปก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เนี่ยมันคือสื่อที่พูดง่ายๆคือคือสื่อที่เป็นบันเทิง
อืม
ครับ
งั้นถ้าพี่ปัดก็มองว่ามันก็เหมือนกับไป ภาพยนตร์เหมือนคนคนต้องการอะไร ไปเสพอะไรที่เป็นความบันเทิงมากกว่า
เป็นความฮะต้องการความสนุก
ใช้ความบันเทิงเป็นตัวนำถูกไหมเหมือนคนไปสวนสนุกเขาคงไม่ได้ไปหาความรู้
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ถูกไหมครับถ้าอยากหาความรู้ไปห้องสมุด
ห้องสมุดใช่
หรือไปทำอย่างอื่นถูกไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าเอ่อภาพยนตร์ที่ดีมันก็ควรจะสอดแทรก
ใช่ ภาพยนตร์ที่ดีสำหรับผมนะคือภาพยนตร์ที่สนุกแค่นั้นเองคือดูแล้วจบแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สาระก็ได้
อืม อืม
คือดูแล้วหัวเราะอย่างเดียวจบกลับไปก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีมันทำให้เรา
อืม
หัวเราะได้หรือภาพยนตร์บางเรื่องทำให้เราแบบ ร้องไห้
อ๋อโอเค
สาระอาจจะไม่มีก็ได้แต่ร้องไห้ดูแล้ว ประทับใจกลับไป ก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีได้
โอเค
แต่ภาพยนตร์สามารถใส่สาระได้ได้ประโยชน์ได้
อ๋อ
บางทีแทรกสาระเข้าไปแล้วบางทีสาระตัวนั้นทำให้คน มันเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนคนเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่ออะไรได้
ครับผมแล้วภาพยนตร์มันมีความสำคัญกับชีวิตพี่ปัดยังไงฮะ ถ้าจะนอกจากพูดว่าวันนี้โอเคเนื่องจากมันเป็นอาชีพของพี่แล้ว
ก็ ครับ
มันมีความสำคัญกับชีวิตพี่ยังไงบ้าง
มันเป็น มันเป็นวิญญาณ
เป็นวิญญาณ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา เรารู้สึกว่าชีวิตยังมีค่าที่เราได้คิดกับมันได้อยู่กับมันได้ทำกับมันแล้วก็มันสามารถทำอะไรได้อีกเยอะ
อืม อืม
ผมการที่ผมเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ยอมมีลูกเนี่ย
อ๋อครับ
ก็เพราะว่า ผมอยากจะเอาเวลาทุ่มให้กับภาพยนตร์
อ๋อโอเค
ครับแล้วก็ผู้กำกับ หลายๆคนที่เป็นต้นแบบเขาก็ อยู่จนวันตายพร้อมกับภาพยนตร์
อันนี้เนี่ยเรารู้ว่าเราชอบแบบเนี้ย
ครับ
มานานหรือยังครับ
รู้รู้ตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่ปสองปสามรู้แต่ว่าเราไม่รู้มันคือภาพยนตร์เรารู้ว่ามันคือ
เออ อืม
ตอนตอนตอนเด็กผมชอบทำอะไรที่ไม่มีผลต่อต่อเพื่อนร่วมห้อง
ครับ
ทำให้เขาสนุกทำให้เขาตกใจทำให้เขา มีความรู้สึกสนุกอะ บางทีเราวาดรูปการ์ตูนให้เพื่อนทั้งห้องอ่านโดยใช้เพื่อนเป็นตัวละคร
อืม ครับ
เวลาเพื่อนอ่านเรารู้สึกเพื่อนมีความสุข
อืม
แล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราชอบทำอะไรคล้ายๆอย่างเงี้ย
โดยส่วนใหญ่แล้วผู้กำกับเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเริ่มจากการที่เป็นคนที่ชอบชมภาพยนตร์มาก่อน
แน่นอนครับ
ของพี่เป็นยังไงฮะตั้งแต่เด็กก็เป็นคนที่ชอบดูภาพยนตร์ชอบอะไรมา
รักภาพยนตร์ ดูภาพยนตร์ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ตั้งแต่สมัย ตอนปิดเทอมจะอยู่บ้านเกิดอยู่ปากช่องเราจะบ้านติดโรงหนังก็จะ
ครับ
ขอเขาเข้าไปดู
อืม
ขอผู้ใหญ่เข้าไปดูแล้วก็ไปนอนอยู่หน้าเวทีไปเล่นอยู่หน้าเวที
อ๋อเหรอ
เวลามีหนังมีเฮลิคอปเตอร์บินมาเราจะกระโดดตบเฮลิคอปเตอร์
อ๋อเหรอ
คนก็ด่าได้ยินเสียงด่าอย่างเงี้ยคือเราผูกพันมาตั้งแต่ตรงนั้น
อ๋อ
เวลามี
อืม
โฆษณาสมัยก่อนจะเป็นใบปลิวฮะ
ครับ
มีรถแล้วจะมีแจกใบปลิวเราจะวิ่งตามตลอดอ่ะเก็บใบปลิวจนคนแจกปลิวชี้หน้าด่า
อืม อืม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 
อะไรเงี้ย จะผูกพันกันตรงนี้แล้วก็ สมัยก่อน ไม่มีบิลบอร์ดไม่มี inkjet ก็จะต้องวาดเนี่ยเราก็จะชอบไปยืนดูเขาวาดแล้วก็อยากจะอยากจะเป็นเขาอยากจะ เนี่ยอยากเป็นคนวาดรูปอยากเป็นคนแจกใบปลิวอยากเป็นคนฉายหนังอยากเป็นหมดเลยแต่ไม่เคยคิดอยากจะเป็นดารานะ อยากจะเป็นคนทำประมาณนี้
อ๋อ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนานแล้วเป็นหนังอิตาลีชื่อเรื่อง Cinema Paradiso
ครับ
ใช่ไหมฮะผมเชื่อว่าก็คงเป็นหนังหนึ่งในหนังที่ในดวงใจของหลายๆคน
ใช่อันนั้นก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งครับเป็นจิตวิญญาณ
ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนว่าพี่ก็เหมือนกับเด็กคนเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่วนเวียนชีวิตวนเวียนอยู่ในวงการหนังนะ
ใช่ครับ ครับใช่
นะแล้ววันหนึ่งก็มาเป็นผู้กำกับมาเป็นคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับผมได้ยินมาว่าการเรียนรู้ของพี่ปัดคือการดูหนัง
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ก็ สมัย เด็กๆเราก็อ่านหนังสือบ้างแล้วก็ดูหนังสลับกันไปแต่พอเราดูหนังมากขึ้นหนังมันมีให้เราดูมากขึ้นดูมากๆจนไม่มีเวลาอ่านหนังสือแล้วก็ ช่วงที่รัฐบาลเน้นเรื่องการอ่านหนังสือ ว่าคุณวันนี้คุณอ่านหนังสือหรือยังไอ้ประโยคนี้ทำให้ผมมานั่งคิด
อ่า
เราจะโง่หรือเปล่า
<laughs> เริ่มสงสัยแล้ว
แต่แต่เราก็แต่เราก็ไม่มีเวลาให้กับมันก็เริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มวัดวัดกับเพื่อนด้วยกันเนี่ยเพื่อนที่เรียนด้วยกันแล้วแบบ
ครับ
เหมือนเรียนแล้วคะแนนพอๆกันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่มันอ่านหนังสือประจำมันไม่มันไม่ดูหนัง
ครับ
เราแต่เราดูหนัง จนจนตอนหลังเพื่อนไปเรียนต่อต่างประเทศ หายหายไปสามสี่ปีกลับมา วันนั้นผมลองวัดผลผมว่าผมไม่ได้โง่เขาเลยแล้วหลายเรื่องมันรู้เยอะกว่าเขาอีก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ถ้ามองในมุมว่าเรามีเรามีสารที่จะสื่อนะฮะเรามองหนังสือหรือภาพยนตร์เป็นเครื่องมือ มันเป็นเครื่องมือคนละชนิดกันภาพยนตร์เนี่ยถูกยอมรับทั่วโลกแล้วว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกในการสื่อสาร เห็นว่ามันได้ผลไม่ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลยรู้สึกว่า มันเป็นสื่อที่ดีที่สุดในโลกอ่ะทำไมรัฐบาลไม่รณรงค์ว่าวันนี้คุณดูหนังหรือยัง
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วในหนังเนี่ยมันก็มีทั้งหนังที่ให้สาระและไม่ให้สาระ หนังสือเหมือนกัน หนังสือไม่ได้มีสาระทุกเล่ม
ใช่ใช่ใช่
หนังสือบางเล่มก็ให้แต่ความบันเทิงมันก็เหมือนกัน
อ๋อ แต่ผมมีอย่างหนึ่งครับพี่พี่ปัดก็คือว่า โอเคเวลาเราไปดูภาพยนตร์ที่อ่ายกตัวอย่างเช่นภาพยนตร์ที่พวก feel good ทั้งหลายที่ดูแล้วรู้สึกดี
ครับ
นะครับ มันก็จะเป็นความรู้สึกดีอิ่มเอิบอิ่มเอมในช่วงเวลาหนึ่งแต่ความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนี่ยมันก็
ครับ
มันไม่ได้อยู่กับเรานานขนาดนั้นนะ พี่ปัดมองเรื่องนี้ยังไงวะ
แต่ว่าอยู่ที่บางคนนะบางคนอยู่นานเลยเพราะว่ามันอยู่มันตรงเขาไหม
อ๋อ อ๋อมันตรงกับตัวเขาหรือเปล่า
มันตรงเขาไหมมันรอบๆข้างมันองค์ประกอบหลายอย่างมันเหมือนในหนังที่เขาได้ดูไหม
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดมันห่างกันเกินมากมันก็เป็นไปไม่ได้ชีวิตประจำวันเราจะใกล้เคียงใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ถ้าแบบมันพูดแบบโหใกล้ใกล้เรามากเลยอะแต่มันเปลี่ยน เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคิดเราอะ ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นทำให้เราไปใช้ในชีวิตจริงได้
อ๋อพี่กำลังจะบอกว่าอย่างเช่นเป็นไปได้ว่าถ้าสมมติว่าตัวละครหรือเรื่องราวของเรื่อง
ครับ
มันเป็นตรงกับชีวิตเขาแต่คนนี้เขาเลือกทำวิธีอื่นแล้วชีวิตเขาดีขึ้น
ครับ
อ่าคนก็สามารถเอ้ยจริงๆถ้าไม่ต้องคิดแบบนี้ก็ได้เนี่ย
ครับ
ฉันอาจจะทำวิธีอื่นก็ได้หรือฉันอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ฉันก็อาจจะมีความสุขกับชีวิตหรืออาจจะหาทางออกบางอย่างให้กับชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับขนาดหนังที่เรียกว่าเป็นหนังขยะนะฮะหนังขยะนี่บางคน หนังแนวฆาตกรรม แบบเขย่าขวัญแบบสยองขวัญเขย่าขวัญแบบหนังแหวะเราเรียกว่าหนังแหวะเลยบางคนเรียกว่าหนังขยะเพราะมันไม่ได้ให้อะไรกับสังคมเลยมันฆ่ากันทั้งเรื่องเลยอย่างพวกหนังแบบเจสันนะฮะเจสันกับเฟรดดี้ครูเกอร์อะไรพวกนี้
อ่าแล้วคุณนะฮะ
ผมดูนี้ผมกลับได้ได้ครีเอทีฟ ได้วิธีคิดในการฆ่าคนแต่ละคน
อ๋อ
คือการฆ่าคนในหนังเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ฆ่าไงก็ได้นะบางทีมันต้องมันต้องฆ่าแบบไม่ซ้ำหนังฆาตฆาตกรในเรื่องก่อนหน้านี้ที่ในโลกสร้างมา
ครับ
เขาต้อง create หมดเลยว่าจะวางแผนฆ่ากันยังไง
อ
เอาแค่เนี้ยื
ม
ถ้าเราจะต้องเป็นผู้เป็นคนคิดเรื่องนี้
อืมอืมอืม
เราคิดได้ไหม
ใช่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 
อืมแต่มันแต่ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเลวนะ
อืมอืมอืม
เราเหมือนเราออกแบบรถไฟเหาะตีลังกาให้มันสูงที่สุดในโลกเงี้ย
ครับครับ
ทำไงไม่ให้มันหมุนหมุนให้มัน
ครับ
ให้มันเหนือกว่าไอ้เครื่องเล่น ที่ประเทศนั้นที่
ครับ
ครองอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ต่างกันเลยคือมันมันกำลังทำเครื่องไม้เครื่องมือดึงอะดรีนาลีนของคนดูออกมา
อ๋อ อ๋อ ครับ
ใช่ไหมฮะ
สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือว่าพอได้ดูหนังอย่างเฟรดดี้ครูเกอร์หรือศุกร์สิบสามอะไรก็ว่าไปแล้วเราเห็นวิธีการฆ่าคนที่แตกต่างสิ่งที่ได้ก็แน่นอนเราจะได้เห็นเรื่องของการคิดนอกกรอบของเขาการคิดสร้างความคิดสร้างสรรค์ที่หลากหลายที่เราคิดไม่ถึง
ครับ ใช่ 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 ครับ
มันก็จะเกิดความกระตุ้นความคิดเราว่าเออเออเราสามารถคิดอะไรได้ต่างได้หลายอย่าง
ครับ หรือล่าสุดเลยที่ผมยกให้เป็น ยกขึ้นที่ให้อันดับหนึ่งในใจเลยครับเรื่องไอ้ Final Destination ภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะภาคสองผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมจนทุกวันนี้เชิงสร้างสรรค์สุดๆเลย
ครับ
คือ คนเขียนบทจะต้องไปคิด คิดสิ่งที่คิดอุบัติเหตุต้องไปออกแบบอุบัติเหตุที่กับมนุษย์ที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะแล้วทำให้คนเราตายได้อะบางทีกระดาษแผ่นเดียวทำให้เราตายได้อะคิดได้ยังไง เราไม่มีโอกาสได้เห็นอย่างนี้ในหนังไทย แต่หนังต่างประเทศหนังเรื่องนี้เขามี
อืม อืมอืมอืมงั้นพอพี่ปราดพูดถึงเรื่องอ่าไม่เห็นอย่างนี้ในหนังไทยเลยอยากจะถามพี่แล้วครับว่า
นะฮะ
พอเราดูหนังที่มาจากวัฒนธรรมที่ต่างกันนะครับหนังยุโรปเขาบอกว่าพอดูหนังยุโรปแล้วเขาจะมุ่งเน้นในเรื่องของศิลปะปรัชญานะครับหนังอเมริกันก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของสะท้อนถึงความเป็นทุนนิยมของเขาความเป็นฮีโร่ความเป็น
ครับ
success อ่าประสบความสำเร็จนะฮะ หนัง ตะวันออกอย่างเช่นหนังญี่ปุ่นก็จะเน้นเรื่องวิถีคิดแบบเซนที่เชื่อในเรื่องของความเรียบง่ายแต่ว่าลึกซึ้งอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วหนังไทยทุกวันนี้ สะท้อนอะไรครับถ้าเราดูจากหนังไทยที่เราเห็นเห็นเนี่ยทุกวันนี้สะท้อนสะท้อนอะไรมา
สะท้อนสะท้อนสิ่งที่เราเป็นเลยฮะ
ครับ
จริงๆหนังทุกประเทศ สะท้อนสิ่งที่เขาเป็นการทำหนังอ่ะหนังเป็นตัวสะท้อนสังคมสังคมเป็นไงมันสะท้อนก็มาอยู่ในหนังแน่ๆเพราะผู้กำกับหรือผู้สร้างทุกคนเวลาคิดงานเขาไม่สามารถคิดอะไรมากกว่านั้นได้หรือถ้ามากกว่านั้นมันมันก็ไม่ใช่แต่ก็จะพูดพูดให้สังคมเชื่อนะฮะ
อืม
เขาต้องพูดในสิ่งที่สังคมเป็นก่อนเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนแล้วสังคมจะได้ดูแล้วเชื่อไม่งั้นมันก็นั่งงงกันอ่ะอย่างสมมติถ้าเกิดผมจะทำหนังที่ ที่ประเทศไทยไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะแต่ว่าทำเป็น ใส่เหตุใส่ผลที่ให้คนดูต้องเชื่อไปพูดยังไงคนก็ไม่เชื่อไม่เชื่อคนไทยเป็นแบบนี้ไม่เชื่อว่าคนไทย คนไทยนิสัยอย่างนี้อะไรเขาไม่เชื่อ อย่างอย่างสมมติเอาง่ายๆอย่างสมัยก่อนอ่ะ ผู้ชายผู้หญิงยืนกลางสะพานลอยยืนจูบกันยืนจูบปากกันเนี่ยเป็นสังคมไทยอ่ะไปยี่สิบสามสิบปีก่อน
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปมันก็เป็นไปได้
ใช่ อ๋อแล้วมันสะท้อนว่าคนไทยเป็นยังไงถ้าหนังในปัจจุบันเนี่ย
เป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้น อันนี้เยอะ
<laughs> เออ
จะเอามิติไหนมันเยอะมากเลยคนไทย มัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผม
อ่า
พูดว่าอยากทำหนังจนวันตายเพราะผมอยากจะสะท้อนหลายเรื่องที่บางทีเราดูแล้วหงุดหงิดอ่ะ
อ่า อ๋อ ครับผม
ดูแล้วแบบทำไมยังคิดอยู่แบบนี้เหรอทำไม
อืม
ยังแค่นี้กันอยู่เหรอทำไมไม่ไม่เปลี่ยนความคิดบ้างไม่เปลี่ยนความเชื่อบ้างไม่เปลี่ยนนิสัยบ้างไม่อะไรบ้าง
อืมอืม
อยากสะท้อนไปผ่านภาพยนตร์มีเรื่องที่จะพูดเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ภาพผมเหมือนทำหนังแอคชั่น
อืม ใช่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 
แต่จริงๆแล้ว มันเป็นมันเป็น มันเป็นมุมหนึ่งแค่นั้นเองแต่มีอีกหลายมุมที่ผมจดไว้เยอะมากผมเป็นคนจดนะจดแล้วเก็บ
อืม อืมอืม
เก็บไว้เป็นระเบียบด้วยประเภทของความคิดต่างๆเก็บเป็นระเบียบแล้วก็รอวันที่พร้อมมัน
อืมอืมอืม
ถ่ายทอดออกมา ขอยกตัวอย่างเอาเรื่องการใช้ความรักในในในบ้านเรา
อ่าฮะ
คนไทยเราเนี่ย สมัยเด็กเนี่ย ผมเคยดูหนังที่สอนให้เรา สอนให้เราเห็นความสำคัญต่อ ต่ออะไรอวัยวะเพศของผู้หญิงอะ
อ่าโอเค
มากกว่ามากกว่าเรื่องหัวใจ เราจะเห็นตัวละครผู้หญิงอ่ะ ถูกฉุดไปข่มขืนคืนเดียวเอง ถูกฉุดไปข่มขืนคืนเดียวต้องไปแต่งงานกับคนนั้น คือพ่อแม่ผู้หญิงร้องไห้กลับไปหาพ่อแม่พ่อแม่บอก
อ่า
เฮ้ยต้องตามมันมารับผิดชอบ
อืมอืม
โดยการ ให้แต่งงานกับลูกสาวฉัน
แต่งงานกัน โอเค
ทั้งที่ทั้งที่ผู้หญิงไม่ได้รักคนนี้นะ
อ่าอ่า
รักกับอีกคนหนึ่งแต่พลาดท่าให้คนนี้ ผมตอนนั้นผมเด็กๆนะแล้วคิดดูเกิดอะไรขึ้น เราก็คิดว่าเออถ้าเราอยากจะแต่งงานอยากได้ใครเป็นเมียแล้วก็
ข่มขืนเขาสิ
ข่มขืนเลย
อืม
ง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาจีบ แล้วที่เหลือค่อยมาว่ากันเริ่มจากข่มขืนก่อน ประเทศไทยเราสอนแบบนี้ มันเริ่มมาจากคำว่ารักนวลสงวนตัวพรหมจรรย์พรหมจารีเยื่อพรหมจรรย์ เก็บไว้ให้ผู้ชายที่เรารักแต่งงานไอ้คำคำนี้มัน มันส่งผลถึงไหนอ่ะมันส่งผลถึงพฤติกรรมคนเลยอ่ะคนเรา คนเราแบบให้ความสำคัญกับอวัยวะเพศอ่ะมากกว่าหัวใจอ่ะเป็นสิ่งที่มันใช่เหรอในที่ผมดูหนังต่างประเทศนะ โอ้มันพูด อีกมุมหนึ่ง มันพูดอีกมุมหนึ่งบางทีถ้าแฟนเรา หรือลูกสาวเราถูกข่มขืนไปอ่ะรอดตายก็ดีแล้ว แล้วก็อย่าไปฝังอย่าไปฆ่าตัวตายอ่ะ ใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็หาทางเยียวยาให้กำลังใจต่อไปอย่าไปหลงติดอยู่อีกเรื่องแค่นี้เองมันก็แค่ อวัยวะส่วนหนึ่งอะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้มีผลต่อความรู้สึก
อืมอืม
พอความรู้สึกมันสำคัญที่สุดคือ หัวใจอ่ะอ่ะจิตใจอ่ะตรงนี้สำคัญที่สุดนี่ไงผมได้จากภาพยนตร์
อืม อืม อืมนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่ปัดเรียนรู้จากการดูภาพยนตร์นะครับทำให้เรามีแง่มุมชีวิตที่เขาเรียกกล้าคิดออกไปจากกรอบที่สังคมเป็นคนกำหนดว่าต้องคิดอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นแต่การที่เราเปิดโลกออกไปแม้เราอาจจะไม่ต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศนานๆ
ใช่ ครับ ครับ
แต่การดูภาพยนตร์ที่มาจากวัฒนธรรมอื่นๆมันก็ช่วยทำให้เราได้เห็นวิธีคิดที่
ครับ ใช่
แตกต่างไปจากเราได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันมีข้อควรระวังอะไรไหมครับในการดูภาพยนตร์
เราต้องแยกแยะอย่างนี้ยกตัวอย่างว่าเราดูหนังที่ต่างวัฒนธรรมเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่เราเอามาทั้งหมดอ่ะเราต้องเราต้องกรองก่อน
อืม อืม
กรองว่า เขาทุกวัฒนธรรมมันก็มีที่มาที่ไปของเขามันก็มีเหตุผลของเขา
ครับผม อืมอืม
พอมาถึงเราเนี่ย เราจะใช้เลยมันต้องต้องเลือกใช้บางอย่างหรือปรับเปลี่ยนบางอย่างหรือเลือกเชื่อได้บางอย่าง
อืม อืม
บางอย่างมันก็เป็นเราเป็นไม่ได้เพราะเพราะเหตุผลของเราเหมือนกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมสิ่งที่ได้พูดคุยกับคุณปรัชญาในวันนี้เราจะเห็นว่าเราเองเป็นคนที่สามารถที่จะหยิบสิ่งต่างๆในภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ออกจะเป็นในเชิงของสยองขวัญเรื่องของที่ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องของในเชิงลบมากกว่าความรุนแรงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่มันมีวัตถุประสงค์ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องพวกนี้ขึ้นมาทั้งสิ้นเราสามารถหยิบเก็บเกี่ยวประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ของต่อชีวิตตัวเราได้นะครับแล้ววันนี้เราจะได้เห็นว่าคำว่าปรัชญาปิ่นแก้วเนี่ยจริงๆแล้วผู้กำกับท่านนี้เนี่ยนะครับ มีปรัชญานะครับในการทำภาพยนตร์แล้วก็บางครั้งเป็นปรัชญาเป็นมุมมองที่ลึกซึ้งไปกว่าที่เราเห็นจากภาพยนตร์ที่เราเห็นจากที่ทาง พี่ปัดได้ทำอยู่ปกตินะครับซึ่งพวกเราก็คงจะมีโอกาสได้ติดตามนะครับผลงานของพี่ปัดในฐานะของผู้กำกับและในฐานะของผู้อำนวยการสร้างต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปัดมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการน้ำครึ่งแก้วคุณผู้ชมคะเท่าที่ริชาดูอาจารย์บอลคุยกับคุณปรัชญานะนะคะ
ครับ
รู้สึกเลยว่าทุกลมหายใจเข้าออกของเขาเนี่ยเป็นหนังจริงเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือ
อืม
คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องมีความรักในสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นทุนไม่งั้นจะทำไม่ได้สุดขนาดนี้
โอ้มากๆเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการที่เขา
อืม
เลือกที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆใช่ไหมเขาก็เรียนเรียนรู้จากการดูหนังเขาศึกษาชีวิตเขาเอ่อ
ค่ะ
เหมือนกับอยู่ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง การดูหนังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจหรือให้ทางออก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสำหรับชีวิตคุณปรัชญาเนี่ยก็สะท้อนถึงเรื่องของว่าหนังเป็นแกนของชีวิตเขาจริงๆ
ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงดูหนัง แต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยเหมือนลิชาว่าการดูหนังเนี่ยมันทำให้คนเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ อย่างที่ลิชาพูดตอนแรกนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งพอเราดูหนังปุ๊บมันก็เกิดความรู้สึกในเชิงบวกเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะในเชิงลบก็ได้ได้ทั้งสองแบบ
อืม ค่ะ
มีทั้งระยะสั้นกับระยะยาว ถูกไหมครับ
อืม
อ่าอย่างที่คุณปรัชญาได้พูดถึงในที่เราคุยกันก็บอกว่าในเชิงของระยะยาวก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ มันทำให้เราเกิดการมีแง่คิดหรือเมทัศนคติในมุมมองในการดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่มันทำได้เพราะอย่างนี้ครับ เพราะว่าการชมภาพยนตร์เนี่ยนะครับ มันเป็นการสร้างประสบการณ์ทั้ง เจ็ด ด้านให้กับเรา
เจ็ดด้าน
ใช่ครับ ซึ่งก็ได้แต่ตั้งแต่การที่เราเห็นภาพนะครับได้ยินเสียง
อืม ค่ะ
การสัมผัสในเชิงของภาษา
อา
นะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนไหว movement เขาเรียกว่า motion picture คือเกิดการ
อา ค่ะ
movement การเคลื่อนไหว
ภาษากายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ภาษากายหรือภาพที่เคลื่อนไหวเนี่ยแหละของในภาพยนตร์นะครับ
อืม
หรือว่าการใช้เหตุผลนะฮะการเดินเรื่องพล็อตเรื่องมันต้องมี
ค่ะ
logic มีเหตุผลนะครับ การเล่าเรื่อง
ค่ะ
ต่างๆนะครับ พูดถึงเรื่องการสื่อสารกับโลกภายในของเรา ต่างๆพวกนี้มันจะมีผลทำให้เราเกิดวิธีคิด
อ้อ
หรือว่าไปเข้าไปกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก มีผลในเชิงของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือความคิดได้ครับผม
อืม แสดงว่าปกติอ่ะพูดง่ายๆ ภาพยนตร์ก็คล้ายๆ ถ้าเป็นภาพยนตร์สั้นๆ อย่างที่เวลาผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบดูมิวสิกวิดีโอแล้วเศร้าๆ
อืม
แล้วก็ร้องไห้ตามอะไรเงี้ย
ใช่
คล้ายๆกันไหมคะ
ก็อันนั้นก็มีส่วนนะครับแปลว่าอันนั้นมันมีเรื่องของเพลง
เออหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าตัวเรามันเข้าไปอยู่ในหนัง
ใช่ใช่ใช่มันมีผลต่อโลกภายในของเราครับลิชา
อืม
อ่านะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นในขณะที่เราชมภาพยนตร์เนี่ยนะครับ โดยไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ
เราจะจำลองตัวเราเองเข้าไปในเหตุการณ์นั้น โดยเฉพาะขณะที่ภาพยนตร์นั้นเนี่ยมันตรงกับชีวิตของเรา
อืม
นะครับ ไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่ง หรือภาษาชาวบ้าน หรือว่าภาษาเราเรียกว่าเราอินกับมันนั่นเอง
โดนจุด
อ่ามันโดนอย่างเงี้ย
กระโต้กระตุ้นต่อม
มันเป็นกระตุ้นต่อมบางอย่าง แล้วจนในที่รู้สึกว่า
อา
เออ เรามีการจำลองตัวเราเข้าไปในเหตุการณ์นั้น
ค่ะ
แล้วเราเกิดการเชื่อมโยงกันโดยที่ไม่รู้ตัว
อา
นะครับ แล้วเราก็มันเป็นการเชื่อมโยงที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆ โอเคไหมครับ
ค่ะ
เราเลยกล้าที่จะเชื่อมโยง เนื่องจากว่าถ้าเป็นตัวเราเองเราอยู่ในสถานการณ์อย่างเช่นเป็นเรื่องของการผจญภัย เรื่องการอยู่ในอันตรายต่างๆในภาพยนตร์
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความเสี่ยงไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อืม
เราเลยเชื่อมโยงตัวเราเองได้ แต่ขณะเดียวกันปุ๊บพอเราเชื่อมโยงปุ๊บเราก็ได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ ในกรณีที่ตัวละครนั้นๆที่มี background มีอะไรคล้ายๆเหมือนเราเนี่ยนะครับ แต่เขามีวิธีการวิธีคิดบางอย่างที่สามารถแก้ปัญหาคล้ายๆที่เราเจออยู่ได้ เราก็จะเกิดไอเดียเกิดความคิด
ค่ะ
มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงของทัศนคติความคิดหรือความเชื่อบางอย่างในระยะยาวได้เช่นเดียวกัน
อื
ครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะมีผลต่อความรู้สึกตัวความรู้สึกหรือวิธีคิดของคนดูได้ครับผม
ม โลกภายในสามารถเปลี่ยนแปลงคนคนหนึ่งได้เลยกับการดูหนังสักเรื่องหนึ่ง
ดูหนังดีๆสักเรื่องหนึ่งสามารถเป็นไปได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
มันถึงมีวิธีการบำบัด ในเชิงจิตวิทยาแบบใหม่ครับนิชา
แบบใหม่
ใช่
ต้องเกี่ยวกับหนังแน่ๆเลย
ใช่ก็คือว่า ปกติแล้วนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยเวลาเขาจะใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยเนี่ยนะครับทางจิตเนี่ยบางครั้งส่วนใหญ่ก็คือใช้การพูดคุยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นจิตแพทย์ก็จะใช้การจ่ายยาถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่านะครับแต่อันนี้มีจิตแพทย์กลุ่มหนึ่งเขาใช้การจ่ายหนัง
จ่ายหนัง
<laughs> จ่ายหนังแทนอ่า
ให้ไปดูหนัง
ใช่ครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าภาพยนตร์มันมีหลากหลายมากถูกไหมฮะในปัจจุบันผมไม่รู้ว่ามันเป็นหมื่นเป็นแสนเรื่องแล้วมั้งนะครับ
ค่ะ อา
มันก็เลยมีความหลากหลายในการสามารถหยิบภาพยนตร์ที่ตรงกับอาการ ของผู้ป่วยได้จนในที่สุดแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัว ผู้ป่วยรู้สึกเชื่อมโยงกับภาพยนตร์นะครับแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บ พอการพูดคุยหรือการนัดครั้งต่อไปดูเสร็จเขาก็จะมาพูดคุยกันแล้วดูว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วเราก็นักจิตวิทยาหรือว่าคุณหมอก็จะมีโอกาสได้พูดเสริมไปมันก็เหมือนก็เตรียมความคิดเขามาหลังจากที่เขาได้ชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆไปแล้ว
โอ้โฮไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมว่าหนังเรื่องหนึ่งจะสามารถสะท้อนชีวิตของตัวเราเอง
อืม
รวมถึงคนต่างๆ
อืม
ที่อาจจะเป็นคนรอบข้างตัวเรา หรือแม้แต่เรื่องของการวิเคราะห์การคิด อาจจะทำให้เรามองชีวิตได้ในแง่บวกมากขึ้นด้วยซ้ำก็ได้เหมือนกัน
อืม อ่าอันนั้นในเชิงบวกอันนี้เชิงบวกก็มีผลในเชิงบวกหรือว่าในเชิงลบบางครั้งอาจจะมีผลในเชิงลบนะครับแต่ต้องบอกว่า
อา
การดูภาพยนตร์ที่เราเลือกภาพยนตร์ดีๆสักเรื่องหนึ่งมาดูเนี่ยนะครับจะมีผลที่มากกว่ามาถึงตัวเราบางครั้งมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปครับผม
อืม นะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ฟังแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ลองไปหาหนังดีๆสักเรื่องหนึ่งดูกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามตลอดไปเลยก็คือรายการน้ำครึ่งแก้วแน่นอนนะคะติดตามเราทุกวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ อีกช่องทางนึงติดตามเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook slash น้ำครึ่งแก้วนะคะ รับรองว่ามีเรื่องราวดีๆ ข้อความดีๆ ความคิดดีๆ รวมถึง ดูย้อนหลังเราก็ได้นะคะอาจจะได้อะไรกลับไปมากกว่าที่คุณคิดค่ะ
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะ แล้วก็หล่อๆแบบนี้จาก Adolfo Dominguez ค่ะ วันนี้ริชากับอาจารย์บอลลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ